เด้อค่ะ ไปไหนลูกไปไหน ไม่เอาแล้วลูกไม่มีแล้วกินแล้วอ่ะกินแล้ว หมูเบ๋แล้วลูก ไหนน้องอยู่ไหนลูกน้องอยู่ไหน จัมโบ้มาหาพี่ฮันหน่อย จัมโบ้ มาหาพี่ฮันหน่อยโอ้โอ้โอ้ ทำอะไรอะลูก โอ้โหไส้มันแตกหมดแล้ว ไส้มันแตกหมดแล้วครับลูก <laughs> โอ้ยเต้าอ้วง ใครวะน่ะ ไม่เหลือแล้ว <laughs> เตอครับ เอ๊ะเอ๊ะเออ <laughs>